สวัสดีเพื่อนๆชาวเซเว่นไนท์ทุกคนนะฮะอยู่กับการเปิดแพ็กจากทางบ้านนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยขออภัยในความไม่สะดวกเลยว่ามัน มีเหตุขัดข้องบางประการนะฮะทำให้ ไม่สามารถจะใช้โปรแกรมอัดตัวเก่าได้นะฮะดังนั้นใช้ตัวนี้ภาพอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่ขออภัยด้วยนะครับอยู่กับน้องธรรมรัตน์นะครับหรือน้อง ดี โฟร์ อาร์ ซิก อี ไนน์ เอ โอ โอ้กูเหนื่อยนะครับก็เป็นการเปิดแพ็ค หนึ่งพันห้าร้อย รูบี้นะฮะ นะฮะ หนึ่งพันห้าร้อย รูบี้แล้วก็ แล้วก็ เขาเรียกว่ามันช่วงนี้มันเป็นเอ่อเขาเรียกว่ากิจกรรม raid นะฮะ raid พิเศษนั่นเองนะครับซึ่งมันการันตีแน่นอน ในการที่เราเปิดห้าแพ็คเนี่ยดังนั้นเราได้แน่นอนฮะ ไม่ลิงก็ S ไม่ S ก็แถโอเอ้ยไม่ใช่ไม่ S ก็โป้นะฮะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยตัวน้องเขาค่อนข้างจะน้อยอยู่นะครับก็จะมี S สามสิบสอง นะครับ ลินสามสิบคาม่าสามสิบนะลิโป้สามสิบลิงสามสิบ ดังนั้นเนี่ยตัวไหนก็ได้แต่ผมว่าน้องก็อาจจะอยากได้ S นะฮะแล้วก็ผสมอีกสองคู่ นะครับตัวค่อนข้างจะน้อยอยู่นะ ไหนว่าผสมสองคู่โอเคผสมหกดาวอีกสองคู่นะฮะจะได้เอาบีน่านะ เดี๋ยวมาดูกันแล้วกันนะฮะว่าเป็นไงบ้างชะตากรรมของน้องเครา ชะตากรรมของน้องเคราจะเป็นยังไง หลังจาก kimojung จัดมาทุกคลิปโดนทุกคลิป ซึ่งก็บอกว่าพันห้าเนี่ยโอกาสมันค่อนข้างน้อยอยู่นะครับอ้างไว้ก่อนนะ ไปลุยกันดีกว่านะตัวเอง ห้าแพ็คสู้ๆนะฮะน้องเขาบอกเปิดแบบสามร้อยเลย จะได้ได้ชัวร์ๆไงอย่างน้อยก็หนึ่งตัวโอ้มาสี่นะฮะ ก็ไม่เลวร้ายนะ ลาเนียนะฮะ เม อูซงลุกคอมเช็คจิ๊กซอว์แป๊บนึงผมลืม โอ้จิ๊กซอว์เขายังอยู่กระดานโป้อยู่นะฮะก็ คีโอน็อกนะฮะแล้วก็แมปแปดแมปเก้านะฮะโอเคฮะ ไปครับแพ็คที่สอง เรื่องภาพนี่ขออภัยจริงพอดีใช้โปรแกรมอีกตัวไม่ได้นะในการเปิดไม่รู้เป็นไร ก็ยังได้สามใบนะใครบอกว่าได้ใบเดียว อ๋อมันอาจจะสุ่มนะฮะแต่มันก็ออกสี่กับสามใบอยู่นะที่ผมเปิดอยู่ตอนนี้ เบลิก้านะฮะ เจน เร โหช่องเต็มซะแล้วอ่อนแอเหลือเกินช่องน้อย มาก
Collect your reward to proceed to the next quest.
โอ้ได้อีกแพ็คปะเนี่ยถ้าได้อีกแพ็คขอแถมนะฮะ แล้วก็ยัดยัดให้เขาก่อนนะฮะ
Does anyone require my assistance?
ขอไม่ได้เพราะเราเปิดสามร้อยยังไงก็ไม่พอฮะ
We wait for the day to come.
โอเค มาดูการผสมสองคู่ก่อนแล้วกันนะฮะ และคูณกับคอนโฮเป็นแลคโค ลุย
A new human
โอ้ได้หลีจิ้งก็โอเคเป็นตัวใช้งานนะฮะ
I won't let you pass.
เพราะว่าน้องเขา ขาดหลายตัวดังนั้นเนี่ย
Guan Yu, at your service.
โอกาสที่จะได้ตัวใช้ก็นั่งเยอะนะ
A new human joins our party.
เออได้ตัวใช้งานหมดนะฮะ ถือว่าโอเค โอ เค
I know you. There are more quests to achieve.
เฟสรัวๆ ไปครับอีกสามแพ็คที่เหลือ ลุย อ๋อ แพ็คนี้แพ็คที่สาม แพ็คหน้าเนี่ย เดี๋ยวได้ลุ้นละ ขอ S นะ ขอสัก S แล้วกันฮะ ลิงก็ยัง ลิงกับโป้อะไรดีกว่ากันวะ ถ้าไม่ใช่ S โอเคนะ ไม่การันตีสามใบนะครับ มีโอกาสได้สองใบหนึ่งใบด้วยนะ เนี่ยชัดเจนนะฮะ ลุย แพ็คเนี้ยมาแน่นอนหนึ่งตัวฮะ เนี่ยมาแล้วฮะ S หรือเปล่าฮะ ขอ S โอเค ได้ S ถือว่าโอเค ผมลุ้นแค่อันเนี้ยคือชัวร์ๆเลยว่า ต้องอยากได้ S ที่สุดอยู่แล้วฮะ ได้ S ถือว่าโอเคแล้วนะฮะ เพราะเปิดปกติมันไม่ได้การันตีขนาดนี้ โอเค เหลืออีกหนึ่งแพ็คฮะ โคอี้ไม่ถึงนะ อ่า ดังนั้นไม่ได้เปิดนะฮะ ก็ได้ S ไปแล้วกัน
We wait for the day to come.
ไป แพ็คสุดท้ายจะได้แถมอะไรมาไหมสักหนึ่งอย่าง ดีที่เป็น S ฮะ โอ้ลาเนี่ยอีกแล้วอ่ะ ไร้สิ้นซึ่งของแถมนะครับ ก็ประมาณนี้ ละกันผสมสองตัวถือว่าใช้ได้หมดนะครับ
May's got some mail for you.
แล้วก็เปิดก็ได้ S นะ ก็น่าจะโอเค
Life or death?
สำหรับแพ็คที่สี่นะครับ
You decide.
มันก็จะมี S มีลิงมีโป้ ซึ่งดูแล้วที่ใช้งานเลยก็น่าจะเป็น S นะฮะ ไงก็เท่านี้แล้วกันนะฮะ ขอบคุณน้องธรรมรัตน์ด้วยนะครับ ไงฮะ ก็เจอกันใหม่กับการเปิดแพ็คทางบ้านคลิปหน้านะฮะ ชอบถูกใจกดไลค์นะฮะ แล้วก็กดติดตาม Subscribe ไว้ด้วยรวมถึงแฟนเพจนะครับ เติมเงิน Seven Knights ก็ติดต่อแฟนเพจเหมือนกันนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเปิดแพ็คนะครับ แววๆว่ามีแน่นอนนะฮะ มีต่อคิวรออยู่นะฮะ เจอกันใหม่ครับผม ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ